เป็นธรรมเนียมมานานแล้วครับ ที่หนังใหญ่ประจำปีทั้งหลายจะยอมทุ่มทุนลงโฆษณาทีวีในช่วงการแข่งขัน SuperBowl ที่เขาว่ากันว่าแค่สปอต สามสิบ วิก็มีมูลค่ามากกว่า ห้า ล้านเหรียญแล้ว แม้เรทราคานี้จะนับได้ว่าแพงที่สุดในโลก แต่มันก็คุ้มค่ามากครับสำหรับแบรนด์ใหญ่ๆและหนังยักษ์ประจำปีทั้งหลายที่อยากจะประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าปีนี้มีหนังของพวกเขาฉายโรงเด้อ แน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นต้องเป็นทีของ TRANSFORMERS The Last Knight อัศวินรุ่นสุดท้าย ภาคที่ห้าของหนังจักรกลถล่มโลกที่ทำเอาแฟนๆเงือบแดกกันตั้งแต่ตัวอย่างแรก หลังเผยว่าภาคนี้ Optimus Prime ตาเปลี่ยนสีกลายเป็นตัวร้าย และซัดกับคู่หูอย่าง Bumblebee
Forgive me.
ซึ่งประเด็นนี้ผมพูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปแกะตัวอย่างแรก ดังนั้นคลิปนี้ผมเลยจะขอโฟกัสที่ประเด็นใหม่ๆที่คราวที่แล้วข้ามไปแทนนะครับ ก่อนจะเริ่มผมต้องขอขอบคุณพี่ฤทธิ์จาก HEROESTALKS ครับสำหรับข้อมูลสำคัญสำคัญมากมายในการทำคลิปคลิปนี้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เหล่าหุ่นยนต์ที่หลายคนถามหาว่าหายไปไหนอย่างไดโนบอทตัวอย่างนี้เผยให้เห็นว่าพวกเขากำลังโดนไล่เก็บไปทีละตัวครับและตัวที่สวยก็ดันเป็นกิมล็อกขวัญใจใครหลายๆคนโดนสอยร่วงด้วยฝีมือของกองกำลังลึกลับที่ใช้ตัวอักษรย่อตัว เอ ซึ่งข่าวที่แล้วผมก็เดาไปว่าน่าจะเป็นเหล่าอัศวินโต๊ะกลมรุ่นใหม่ผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของคิงอาเธอร์ ในตัวอย่างแรกได้มีการเผยโฉมของ Unicron ตัวร้ายใหญ่ประจำภาคที่บุกโลกมาในรูปแบบของดวงดาวขนาดยักษ์กำลังเดินทางเข้ามา ตัวอย่างใหม่นี้ก็เผยฉากที่ Unicron ลงจอดบนโลกครับซึ่งกินพื้นที่กว้างตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงกลางมหาสมุทรกันเลยทีเดียว และดูเหมือนว่านี่จะเป็น location หลักของฉากแอคชั่นในเรื่องซะด้วย แต่ก็ยังไม่มีวี่แววครับว่าเราจะได้เห็น Unicron แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์อย่างในการ์ตูน ด้านมาร์ควอลเบิร์กในบทเคทเยเกอร์ แม้จะโผล่มาแค่ไม่กี่ช็อตแต่หนึ่งในนั้นก็พีคใช่ย่อยครับเพราะเป็นช็อตที่เขากำลังใช้ดาบของคิงอาเธอร์อยู่ครับ ซึ่งถ้ากลับไปค้นดูภาพจากกองถ่ายเราก็จะได้เห็นรายละเอียดของฉากนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ ในคลิปที่แล้วครับมีประเด็นหนึ่งที่ผมข้ามไปก็คือตัวร้ายตายยากที่มีชื่อว่า Megatron ในภาคนี้พี่แกก็ยังคงไม่ไปไหนและกลับมาในลุคใหม่ที่แทบจะจำไม่ได้เลย ตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจอย่างแรงครับว่าใช่พี่แกจริงหรือเปล่าจนไป search ภาพ render พี่แกก็ออกมาโป๊ะเชะครับว่าใช่พี่แกแน่นอนและการไปส่องภาพของพี่แกก็นำไปสู่การพบจุดหักมุมครั้งใหญ่ที่ผมต้องขอเตือนเพื่อนๆล่วงหน้าไว้เลยว่าสปอยอย่างแรงครับ ถ้าใครอยากจะไปเซอร์ไพรส์เองในโรงก็ข้ามไปได้เลยครับแต่ถ้ามั่นใจว่ารู้ไปก็ไม่สะทกสะท้านไปดูอยู่แล้วผมก็ถือว่านี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ โอเค ความพีคทั้งหมดทั้งมวล มันอยู่ที่ตัวอักษรภาษาไซเบอร์โทเนียนบนหน้าผากของ Megatron ครับ ถ้าเราเอามาแกะเป็นภาษาอังกฤษก็จะได้คำว่า Megatron Knight ย้ำนะครับ Megatron Knight และหนังภาคนี้ชื่อตอนว่าอะไรนะ The Last Knight ไงครับ จะเป็นไปได้ไหม ถ้าสื่อต่างๆทั้งหลายทั้งมวลที่เขาปล่อยออกมา ตั้งใจหลอกให้พวกเราคิดว่า Optimus Prime คืออัศวินรุ่นสุดท้าย ทั้งๆที่จริงๆแล้ว หนังอาจจะหักมุมว่า Megatron นี่แหละ คืออัศวินรุ่นสุดท้ายซะเอง และในฉากนี้ก็คือผู้พันเลนน็อกซ์ไปขอความช่วยเหลือจาก Megatron ให้ไปกำราบ Optimus Prime ซึ่งกว่าพี่แกจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมา บัมเบิลบีก็อาจจะเดี้ยงไปซะแล้วก็ได้ ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าไอเดียนี้จะจริงแท้ได้แค่ไหน แต่มันก็ดูเหมาะสมดีครับกับคำโปรย Rethink Your Heroes หรือคิดให้ดีเกี่ยวกับฮีโร่ของคุณ เป็นไงกันบ้างครับ กับข้อมูลที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ ใครคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้านล่างด้วยนะครับ และถ้าอยากเห็นเราทำคลิปอย่างนี้อีกเรื่อยๆ ก็สนับสนุนกันได้ครับ ที่ patreon dot com slash just do it และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้อีก ก็ติดตามพวกเราได้ครับ ที่ Facebook และ YouTube Channel จดอ Just Do It พิมพ์ Just Do It ภาษาอังกฤษ ส่วน Do ภาษาไทยครับผม
ใครสักคน ส่งคนนั้นมารักฉันที